สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Story นะครับ โดยผมบก.แก๊ปนะครับ ก็สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ปิดไปแล้วสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็เรียกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย SET Index เนี่ยคือทำท่าว่าจะหลุด 1,200 จุดอยู่หลายวันนะครับ แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ แต่ว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของตลาดหุ้นไทยครับที่เปิดในเดือนตุลาคมนะครับ ก็สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็หลุด 1,200 จุดจนได้นะครับ ก็มี ข่าวร้ายต่างๆนานาเข้ามามากมายนะครับ ก็จะมีเรื่องของยุโรปนะที่ล็อกดาวน์กลับมาล็อกดาวน์รอบที่2แล้วนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยซึ่งออกมาก็ยังไม่สู้ดีนะ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของตัวประธานาธิบดีสหรัฐด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะเลือกตั้งกันในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับทำให้หุ้นไทยเนี่ยบรรยากาศนะครับ มันไม่ค่อยจะสู้ดีนะเท่าไหร่เลยนะครับ ก็เลยอยากจะวันนี้ครับก็เลยอยากจะมาชวนคุยนะครับกับผู้จัดการกองทุนกันบ้างนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีมุมมองอย่างไรนะครับ กับตัวตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ คุณสุรเชษฐ์นะครับศรีวัฒนกุลวงศ์นะครับ ก็เป็น CEO นะครับของบลจ. อินโนเทคนะครับ สวัสดีครับ คุณสุรเชษฐ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดี
ก็
ครับ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
ก็วันนี้ ขอบคุณนะครับทางบก.แก๊ปนะครับ ที่
ครับ
ให้ผมได้เข้ามาร่วมจอยรายการกันนะครับ ก็อย่างที่คุณแก๊ปนะครับ
อ่า
ผมเรียกคุณแก๊ปแล้วกัน
ครับ โอเคครับ
คุณแก๊ปเนี่ยได้แจ้งไปแล้วว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ 30 ตุลาเนี่ยนะครับเซ็ตเราก็ไม่สามารถยืนที่
ครับ ครับ
1,200 จุดได้นะครับ
ครับ
แต่มีตัวเลขที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับตัวเลขการซื้อขายของวันศุกร์ที่ผ่านมาคือวันที่
อืม
30 ตุลาซึ่งเป็นวันทำการสุดท้าย ของเดือนตุลานะครับ
อืม
จะเห็นได้ว่ามันมีตัวเลขซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นสัดส่วนที่สูงมากนะครับ
อืม
โดยนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเป็นเน็ตขายประมาณสัก 3,471 ล้านนะครับ
อืม
โดยมี volume ซื้อนะครับถึงประมาณเกือบ 20,000 ล้าน แล้วก็มี volume ขายเนี่ยประมาณ 23,000 ล้านทำให้เป็น net sell ประมาณ 3,000 กว่าล้านนะครับ
อ๋อ
ต้องเรียกได้ว่าสิ้นเดือนตุลาเนี่ยเป็นสิ้นเดือนหนึ่งนะครับที่
อืม
นักลงทุนต่างชาติส่วนใหญ่มีการปรับ portfolio นะครับโดยเฉพาะ
อ่า
fund manager ต่างประเทศ นะครับในการปรับพอร์ตเพราะฉะนั้น volume ก็เลยจะเข้ามาในวันสุดท้ายค่อนข้างเยอะ แล้วก็
อืม
ด้วยแรงขาย 3,000 ประมาณ 3,000 กว่าล้านเนี่ยก็เลยกดให้ดัชนีหุ้นไทยเนี่ยไม่สามารถยืนเหนือ 1,200 จุดได้ นะครับ
โอ้ ครับ
อันนี้คงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเดือนตุลานะครับคราวนี้เองเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของราคานะครับที่ราคาหุ้นเนี่ย
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะยืนเหนือ 1,200 จุดได้เนี่ยมันก็มีตัวเลขอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับซึ่งวันนี้ทางผมเนี่ยจะมาพูดคุยกับคุณแก๊ป
อืม
นะครับอันแรกเนี่ยก็ขออนุญาตไปดูที่กราฟแรกนะครับที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อ่าได้นะครับ
GDP นะครับเป็น
โอเค
GDP ของไทยนะครับในปีนี้และปีหน้านะครับ
นะครับอืม นะครับ
ก็โดย
เดี๋ยว
ปัจจุบันนะครับก็ทั้งแบงก์ชาตินะครับแล้วก็กระทรวงการคลังนะครับ หรือว่าทาง <coughs> Asian Development Bank นะครับหรือว่า
อืม
World Bank เองเนี่ยคาดการณ์
นะ
GDP ปีนี้ของไทยเนี่ยติดลบค่อนข้างหนักนะครับ
อืม อืม
เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยมีเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็การลงทุนเนี่ย
อืม
แล้วก็การบริโภคภาคเอกชนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะครับ
อืม อืม
พอปีนี้เองเนี่ยเราเจอสถานการณ์โควิดเข้าไปเนี่ยก็เลยทำให้
อืม
GDP ไทยปีนี้ติดลบเยอะนะครับทั้งจากตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้าเมืองไทยไม่ได้นะครับกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งออกซึ่งเศรษฐกิจโลกมัน
อืม
slow down ทุกคนเจอปัญหาเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นปีนี้
อืม
GDP ไทยก็จะติดลบค่อนข้างเยอะนะครับในขณะเดียวกันปีหน้าเองเนี่ยไม่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับทุกประเทศเนี่ย นักวิเคราะห์มองนักเศรษฐศาสตร์มองว่า GDP น่าจะฟื้นตัวขึ้นนะครับกลับมาเป็นบวกอย่างเมืองไทยเองเนี่ยก็มองว่าปีหน้าน่าจะบวกประมาณสัก 3-4.5% แล้วแต่ค่ายนะครับว่าใครมองเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าช่วงปลายปีแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเลข
อืม
GDP ปีนี้ที่น่าจะติดลบหนักเนี่ย
อืม
แล้วก็ตลาดหุ้นที่ลงมาช่วงนี้มันเป็นการ price in นะครับตัวเลข
อืม
GDP ของปีนี้ที่อาจจะไม่ดี นะครับแต่อาจจะติดลบเยอะแต่ปีหน้าเองเนี่ยผมคิดว่ามันมี
นะ อ่า
upside นะครับในการที่พอ
อืม
GDP กลับมาบวกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยตัวเลข GDP กับตัวเลขผลตอบแทนตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ก็มักจะมี correlation นะครับใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการลงทุนในช่วงปลายปีโดยเฉพาะเซ็ตมันร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเหลือประมาณสักต่ำกว่า
อืม
1,200 จุดเนี่ยก็ผมก็คิดว่าเป็น timing ที่ไม่แย่นะครับนอกเหนือจากเรื่องของ
อืม
GDP แล้วเนี่ยผมขออนุญาตไปที่สไลด์ถัดไปนะครับ
โอเค อืม
สไลด์ถัดไปเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ เกี่ยวข้องนะครับกับที่เรียกว่าตัวกำไร นะครับสุทธิต่อหุ้นของตลาดหุ้นไทย นะครับหรือว่า EPS ของตลาดหุ้นไทย นะครับ
อ่า
เดี๋ยวรอหน้าจอสักครู่นะครับ
อืม นะครับอือฮึ
ครับไม่แน่ใจว่าทางหน้าจอขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ อ่าไม่เป็น ยัง
ครู่นะครับ
เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอือฮึ
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
นะครับ อันนี้เป็นตัวกำไรต่อหุ้นของตลาดหุ้นไทยนะครับ
อืม
หรือว่า Set EPS คำว่า
อืม
กำไรต่อหุ้นของตลาดหุ้นไทยเนี่ย อันนี้ผมอธิบายง่ายๆนะครับ ท่านผู้ฟังผู้ชมผู้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆ คือหุ้นแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่ากำไรต่อหุ้นของหุ้นใช่ไหมครับ อย่างเช่นว่า
อือฮึ
ปตท.กำไรต่อหุ้นกี่บาทกี่บาทใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าเอาหุ้นทุกตัวในตลาดมารวมกันเป็นดัชนีตลาดหุ้นไทยถูกไหมครับ
อา อือฮึ อือฮึ
แล้วราคาของตลาดหุ้นไทยปัจจุบันนี้มันก็อยู่ประมาณสัก 1,200 จุด 1,195 จุดนะครับ
อือฮึ
คราวนี้ Set EPS หมายความว่ากำไรต่อหุ้นของตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ยในปีนี้เองคือเส้นสีเขียวนะครับ
อืม
ในปีหน้าคือเส้นสีส้มที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับความหมายสิ่งที่เราจะสื่อก็คือว่าวันนี้เองเนี่ยถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับว่า slope ของการปรับประมาณการกำไรนะครับ
อืม อือฮึ
ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่ตอนแรกเนี่ยช่วงต้นปีนะครับมีนาเมษาเนี่ยปรับลงแรงมากเลยเพราะเราเจอปัญหาโควิดนะครับปรับลงลงลงมาโดยตลอดสังเกตดูว่าประมาณปลายปีเนี่ยสักประมาณตุลานะครับจนถึงประมาณสิ้นเดือนเนี่ยกำไรต่อหุ้นของตลาดหุ้นไทยมันเริ่มลดลงแล้วหมายถึงว่ามันเริ่มหยุดนักวิเคราะห์เริ่มหยุดในการปรับลงแล้ว
อืม อืม หยุด อืม
นะครับในขณะที่เส้นสีส้มนะครับก็คือกำไรในปีหน้า
อืม
สิ่งที่เห็นในสัปดาห์หรือ2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือว่ากำไรสุทธิของตลาดหุ้นไทยนะครับในปีหน้าเนี่ยนักวิเคราะห์เริ่มปรับขึ้นแหละ
อืม
ตรงนี้มันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าโอเค ในระยะถัดไปนี้เนี่ยนักวิเคราะห์มีโอกาสน้อยละที่จะปรับกำไรของตลาดหุ้นหรือกำไรของหุ้นรายตัวแต่ละตัวเนี่ยลงไปอีก
อืม อืม อือ
เพราะฉะนั้นดาวไซด์ของกำไรนะครับของตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะจำกัดละ หรือว่าพูดง่ายคือมัน
อืม
bottom out ไปแล้วนะครับในเรื่องของกำไรสุทธิ ที่นักวิเคราะห์ปรับประมาณการเพราะอันนี้ก็คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องมองเพิ่มนะครับนอกเหนือจากการดูในราคาหุ้นอย่างเดียวว่าเอ้ยเซ็ตมันร่วงอย่างเดียวเลยหลุด 1,200 จุดแล้วแต่กำไรต่อหุ้นของเซ็ตที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ยมันเริ่ม
อา อืม อืม
bottoming out นะครับหรือว่าเริ่มผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วตรงนี้ก็เลยคิดว่าเป็น
อืม อา
timing ที่ค่อนข้างดีเหมือนกันในการที่เซ็ตหลุดมาแล้วก็จะทยอยซื้อของนะครับซื้อหุ้นไทยครับ
อานะครับอ๋อเดี๋ยวมันจะมีประเด็นเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐเกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีอะไรด้วยครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นสไลด์ถัดไปนะครับ
เกี่ยวไหม อาได้
ขอบคุณคุณแก๊ปนะครับผมขออนุญาตเปิดสไลด์แป๊บหนึ่งก็คือว่า
ได้ อืม
จากตัวเลขสถิตินะครับก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นไทยเนี่ยหลังจากมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อืม
หลังจากนั้นเนี่ย1เดือนนะครับ3เดือน6เดือนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นบวก
อือ
นะครับเฉลี่ยสักประมาณ
อืม
8-10% นะครับก็
โอ้
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่รวม2 period นะครับเนื่องจากอันนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติขึ้นก็คือในช่วงที่เกิด
อะฮะ เป็นปกติอา
.com bubble ตอนปี 2000 นะครับแล้วก็มี
อืม
Great Financial Crisis นะครับตอนปี 2008 หรือว่า subprime ตอนนั้นหุ้นก็เลยลงครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าในสถานะปกติเนี่ยแล้วก็มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยส่วนใหญ่หุ้นเนี่ยก็จะมักจะปรับตัวขึ้นนะครับหลังจากการเลือกตั้งสหรัฐแต่รอบนี้เองเนี่ยก็ให้จับตาดูนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีความ
อืม อืม โอ้ อืม อืม โอ้ อือฮึ
เริ่มมีกระแสนะครับเริ่มมีคนมองว่าเอ้ยหลังเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยหุ้นอาจจะผันผวนอีกแป๊บนึงนะครับสักเดือน
อืม
หรือว่าสักประมาณไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับ
อืม
สิ่งสำคัญที่ต้องจับตาดูก็คือว่าครั้งนี้เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะครับของทางสหรัฐเนี่ย
อืม
ประมาณสักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผู้มีเสียงออกเสียงทั้งหมดซึ่งต้องบอกว่าเยอะสุดเป็นประวัติการณ์
อืม โอ้
คราวนี้เนี่ยมันจะมีกระแสนะครับว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมุติเลือกตั้งออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะครับหรือว่าโจไบเดนเนี่ยถ้าใครชนะแบบไม่ชนะขาด
อืม
สูสี
อืม
นะครับชนะสูสีเนี่ยอาจจะมีการประท้วงอาจจะมีออกมาเดินขบวนอาจจะมีการต่อต้านอะไรพวกนี้หรือเปล่า
อืม หรือว่านับคะแนนใหม่
มีความเป็นไปได้
เคยมีแล้วเออ
ใช่เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับสมัยที่อัลกอร์นะครับกับจอร์จบุชเนี่ยเขาแข่งกัน
อา
ก็ตอนนั้นเนี่ยชนะไม่ขาดก็เลยมีแบบอย่างเงี้ยออกมา
อืม
แล้วช่วงนั้นหุ้นก็ปรับตัวลดลงอีกเล็กน้อยหลังจากนั้นก็ขึ้น
อืม
เพราะงั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
อา
ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่าหลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยภาพน่าจะผันผวนเล็กน้อยหลังจากนั้นตลาดหุ้นน่าจะขึ้นได้นะครับทั่วโลกซึ่งตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยแม้ว่าที่ผ่านมาจะค่อนข้างไปสวนทางกับตลาดสหรัฐแต่เรื่องนี้เองเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างใหญ่เราก็เลยคิดว่ามีโอกาสที่ทำให้หุ้นไทยเนี่ยมันเจอ
อืม
bottom นะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับในเรื่องสไลด์ถัดไปเนี่ยที่เราคิดว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่น่าสนใจในการที่จะทยอยเก็บหุ้นนะครับก็จะเป็นสไลด์ถัดไปที่เกี่ยวเรื่องของวัคซีนนะครับช่วงนี้เอง
อืม อืม อาครีม อันนี้ครับ
อันนี้ผมสรุปคร่าวๆแล้วกันนะครับในหน้านี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นก็คือว่าวัคซีนเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีการพัฒนาวัคซีนนะครับแก้โรคนู้นแก้โรคนี้ป้องกันอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เวลามันใช้ค่อนข้างนานแต่รอบนี้เนี่ยต้องเรียนว่าวัคซีนโควิดถ้าได้ตามข่าวนะครับเฟส1 เฟส2เฟส3ปัจจุบันเนี่ยอย่างเฟส3ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีบริษัทยาหลายเจ้าที่อยู่ในเฟสนี้แล้วคือหลังจากนี้เนี่ยก็คือ
อือฮึ อือฮึ อืม
approve แล้วก็ใช้งานจริง อย่าง Moderna นะครับ
อืม
BioNTech นะครับ Pfizer หรือ AstraZeneca พวกนี้เป็นบริษัทยาดังๆอยู่ในเฟส 3แล้ว
อือฮึ
ซึ่งวันที่เขามาอยู่เฟส3เนี่ยมันเร็วนะครับกว่าการพัฒนาวัคซีนอื่นๆในอดีตประมาณ 10-20 เท่า
อือฮึ อืม
นะครับต้องเรียกว่าในโลกของการแพทย์นะครับในโลกของ
อืม
biotechnology เนี่ยมันก็มีการเติบโตแบบ exponential เหมือนกันนะครับไม่ได้เป็น
อืม
linear เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ประมาณปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าสักประมาณ first half หรือว่าครึ่งปีแรกของปีหน้าเนี่ยเราน่าจะเห็นวัคซีนโควิดออกมาซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ครับประเทศไทยเองเนี่ยหรือว่าหุ้นไทยเองเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมันไม่ perform นะครับเพราะว่าอะไรเพราะประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจเราเนี่ยพึ่งพาการส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมครับคราวนี้เนี่ยประเทศไทยพึ่งพาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วเกิดโควิดนักท่องเที่ยวก็มาไม่ได้ส่งออกก็ส่งออกได้น้อยลงนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ยหนักเลยนะครับเรามีการล็อกดาวน์ไม่ให้ต่างชาติเข้ามาอะไรต่างๆคราวนี้ถ้าลองนึกภาพว่าเราลงมาแรงก็เพราะว่าเรา
ครับ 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 อืม ครับ
ลิงก์กับท่องเที่ยวเยอะใช่ไหมครับมีโควิด
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติโควิดมันควบคุมได้จากวัคซีนล่ะ
ครับ
เมืองไทยก็จะเป็นเป้าหมายแรกๆนะครับที่ fund flow จะไหลเข้าเพื่อมาเก็งกำไรในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังจากที่เราสามารถที่จะควบคุมโควิดด้วยวัคซีนได้แล้วนะครับ
อ่า ครับ อ่านะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับก็มาดูที่ fund flow
เดี๋ยวเรามาดูนี่แล้วกันเรื่อง ของ Fund Flow
เชื่อไหมครับว่าปีนี้เนี่ยถ้ารวมเดือนตุลาเข้าไปด้วยนะครับหลังจากที่ คือข้อมูลอันนี้อาจจะยังไม่ได้รวมการ rebalance ที่ผมได้แจ้งไปเมื่อกี้นี้นักลงทุนต่างชาติขายหุ้นไทยไปผมว่าน่าจะประมาณ
อืม ครับ
300,000 ล้านแล้ว
อืม
เยอะนะครับเยอะกว่าปี
ครับ
2018 อีกนะครับ
อืม
แล้วก็เป็น net sell หุ้นไทยมาโดยตลอดเลย 17 18 19 20 จริงๆแล้วเนี่ยในปี
อืม
2020 นะครับถ้ามาดู fund flow ตอนต้นปีถ้าทุกท่านจำได้เนี่ย
อืม
ตอนนั้นเนี่ยนักลงทุนต่างชาติ เริ่มเห็นสัญญาณว่าจะมี flow กลับเข้ามาซื้อหุ้นไทย
อืม
นะครับแต่พอมีข่าวโควิดปุ๊บตลาดหุ้นทั่วโลกลงระเนระนาดนักลงทุนต่างชาติก็ถล่มขายหุ้นไทย
ครับ ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็ขายมาโดยตลอดเพราะว่าหุ้นไทยเรามี
ครับ
exposure to ท่องเที่ยวกับการส่งออกเยอะ
ครับ
ทำให้ปีนี้เนี่ยแรงขายเนี่ยผมคิดว่าทะลุปี
ครับ
2018 ไปแล้วเพราะฉะนั้น positioning ของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยที่อยู่ในหุ้นไทยนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่อยู่ใน
อืม อืม
Big Cap ต่างๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีน้อยมากแล้ว
อืม
นะครับแรงขายนักลงทุนต่างชาติน่าจะจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงปลายปีนะครับแล้วก็รอรับ
อืม
GDP ที่ฟื้นตัวปีหน้ารอรับเรื่องวัคซีนที่อาจจะ เกิดขึ้นในครึ่งปีแรกของปีหน้านะครับรองรับในเรื่องของ EPS ของกำไรต่อหุ้นตลาดหุ้นไทยที่น่าจะ bottoming out ไปแล้วช่วงปลายปีเนี่ยโดยเฉพาะเซ็ตร่วงหลุด 1,200 จุดลงมาเนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับในการที่จะเข้าไปพิจารณาซื้อหุ้นนะครับ
อืม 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 โอ้นะครับอันนี้คือเราก็คาดบันผลตอบแทนได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วกันถ้าเราซื้อหุ้นตอนนี้
ใช่ครับ ครับคือ
ถ้าผมจะสรุปง่ายๆแล้วถ้าผมจะสรุปง่ายที่เราคุยกันเมื่อกี้แล้วกันว่า
ครับ
มองว่าเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างจะอยู่ก้นแล้ว bottom แล้วประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับถูกครับคือถ้าทุกท่านจำได้นะครับตอนมีข่าววัคซีนใหม่ๆเนี่ย
อืม ครับ
โทษครับมีข่าวโควิดใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ตลาดหุ้นทั่วโลกลงถูกไหมครับหุ้นไทยเนี่ยมีหลุด
ครับ
1,000 จุดไป
ฮะ
ระหว่างวันถ้าทุกท่านจำได้วันนั้นลบเป็น 100 จุดเลยนะครับหลุดไป
ครับ ครับผม
ก็กลับมายืน 1,000 จุดได้แล้วก็ดีดแรงเลย นะครับไปที่
อืม
1,400 จุด
ครับ
นะครับ 1,200 กว่าจุดถึงตรงนั้นหลังจากนั้นก็ย่อลงมาเรื่อยๆจนตรงนี้อยู่ประมาณ
ครับ
1,200 จุด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดู slope ดูกราฟ pattern ของตลาดหุ้นไทยนะครับเป็นปกตินะครับเวลาหุ้นมันมีการลงแรงเนี่ยมันก็จะมีการ
ครับ ครับ
rebound แรงหลังจากนั้นก็จะย่อตัวแล้วก็เข้าสู่จุดเรียกว่าดุลยภาพของตลาด
อืม ครับ ครับ
นะครับหรือว่าในทางเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า
ครับ
overshooting ในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ผมคิดว่าเลเวลมันลงมากลับมาแบบ
อา
1,200 จุดลงมาเนี่ยมันไม่แพงละถ้าเทียบกับตอนแรกที่ตลาดมัน
อ้อ
rebound เป็น V shape ขึ้นไป นะครับ
อืมโอ้นะครับแล้วถ้าตอนเนี้ยครับทาง Innotech นะครับ มีการออกพวก Product อะไรที่แบบน่าจะเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับคืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าพอเรามองว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย
นะฮะ
แตะ 1,200 จุดเนี่ยเราก็หลุดลงมาเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเป็น timing ที่ดีนะครับแล้วเราอาจจะมองสวนคนอื่นคือตอนนี้หลายคนเองจะพูดว่าเฮ้ยหุ้นไทยไม่เอาไปเล่นหุ้นสหรัฐเล่นหุ้นจีนหุ้นอะไรต่างๆดีกว่า
ครับ อืม อืม ครับ ใช่ โอ้ที่เขาไปกันแต่ว่าหุ้นพวกนั้นแพงค่อนข้างแพงแล้วอะนะ
แพงมากค่อนข้างแพงมากครับในขณะที่วันนี้เรามอง
อืม
ahead เรามองไปที่ครึ่งปีแรกของปีหน้ามองไปที่ปี
อือฮึ
2021 เราคิดว่าตลาดตรงนี้นะครับต่ำกว่า
อืม
1,200 จุดเนี่ยเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อ นะครับก็สามารถซื้อเพื่อเล่นการ
อืม
rebound ของตลาดหุ้นไทยในปีหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสักประมาณอาทิตย์วันที่2ถึงวันที่6พฤศจิกายนนี้นะครับเราก็จะมีการ
อา อือฮึ
IPO กองทุนเปิด
อืม
Innotech Trigger Fund EP 1นะครับ
อือฮึก็
ก็จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในที่เป็นกองผสมนะครับแบบไม่กำหนดสัดส่วนลงทุนในหุ้นหมายถึงว่า
อืม อือฮึ อืม
กองทุนเนี่ยผู้จัดการกองทุนอาจจะมีหุ้นตั้งแต่0ถึง 100%
อือฮึ
นะครับของ NAV เลยแล้วก็กองนี้เราบริหารเชิงรุกนะครับ
อือฮึ
หรือ Active Fund Management
อือฮึ
โดยใช้2กลยุทธ์หลักๆนะครับอันแรกก็คือเรื่องของการคัดเลือกหุ้นอย่างพิถีพิถันหรือใช้
อือฮึ
Stock Selection ก็
อือฮึ อืม
เรามีทีม Fund Manager นะครับแล้วก็ทีมนักวิเคราะห์เนี่ยในการเข้าไป
ครับ
Company Visit เข้าไปวิเคราะห์หุ้นรายตัวก่อนที่จะคัดเลือกเข้ามาเป็นหุ้นเพื่อให้กองทุนลงทุนนะครับนอกจากนี้เรารู้เรื่อง
อืม
timing ด้วยในการเข้าซื้อหุ้นแล้วก็การขายหุ้นซึ่งตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่นักลงทุนควรจะพิจารณาเวลาที่จะลงทุนนะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์หลักๆคราวนี้เนี่ยจุดเด่นกองทุนนี้เนี่ยอันแรกเนี่ยเราเวฟนะครับเรายกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าให้กับ
อืม อืม
ผู้ลงทุนที่สนใจซื้อกองในช่วง IPO นะครับแต่ว่าเราขอเก็บ
อืม อืม
back end เพียง 0.5% เท่านั้นถ้าเกิดกอง
อืม อืม
เข้าเป้านะครับอันที่2เนี่ยก็คือไซส์ของกองนี้เรา expect นะครับเราจดทะเบียนไว้เนี่ยแค่1,000
อือฮึ
ล้านบาทนะครับแล้วก็ไซส์กองเนี่ย
อืม อืม
ที่อาจจะไม่ใหญ่มากเนี่ยทำให้กองมีความคล่องตัวสูงแล้วก็มีโอกาสที่เราจะสามารถเลือกลงทุนในหุ้น
อืม
mid to small cap นะครับซึ่งเป็นหุ้น
อืม
perform ดีมากปีนี้ถ้าเทียบกับหุ้นใหญ่จริงๆในกราฟนี้จะเห็นว่าเส้นสีเหลืองนะครับก็คือ
อืม
ดัชนีที่เรียกว่า SET นะครับดัชนีที่เป็นหุ้นที่นอกเหนือจากเซ็ต100นะครับ
อือฮึ ครับ
แต่เส้นอื่นๆก็คือ SET Index นะครับ SET 50 หรือว่าเซ็ต 100จะเห็นว่า
ตกหมด อืม
ยิ่ง Market Cap ใหญ่ เช่น Set 50 เนี่ยปีนี้ติดลบหนักมากนะครับ เกือบ 30% ในขณะที่หุ้นที่เป็น
อืม
asset นะครับ เป็นหุ้นที่ mid to small cap เนี่ย
อืม
ติดลบนิดเดียวเอง และจริงๆ ถ้าท่านผู้ชมได้ดูหุ้นรายตัวนะครับ ก็เห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับหุ้นเล็กๆ
อืม
กลางๆ หลายตัวด้วยซ้ำไป ให้ผลตอบแทนในระดับ
อืม
double digit ซึ่งอันเนี้ยจะเป็น target ที่เราสามารถเข้าไปลงทุนได้ในสำหรับกองทุนของเรา บวกกับตลาดหุ้นที่คิดว่าน่าจะดีขึ้นในปีหน้าเนี่ย ผมคิดว่า กองทุน Trigger Fund ของเราก็เลยคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับ
อืมนะครับแต่ก็เมื่อกี้แอบดูนึงเหมือนว่าคาดหวังผลตอบแทนนี่คือ5%
ใช่ครับเราเป็น
นะ
5% ภายใน 5 เดือนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรียนท่านผู้ลงทุนกับผู้ชมด้วยว่าอันนี้ไม่ใช่การรับประกันผลตอบแทนนะครับ
อืม
ว่าจะได้ 5%
อ่าครับเข้าใจอืม
แล้วก็ในช่วง 5 เดือนแรกเนี่ยผู้ลงทุนจะไม่สามารถขายคืนหน่วยลงทุนได้ ก็หมายถึงว่าในช่วง
อืม
5 เดือนแรกเนี่ยเป็นเสมือนกองปิดนะครับ
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าภายใน 5 เดือนเนี่ยผ่านไปเดือนนึง 2 เดือนเราเกิดทำผลตอบแทนของ
อืม
NAV เนี่ยเข้าไปแตะที่
อ่า
10.5565 ได้ เราก็จะปิดกองนะครับ
อืม
แล้วก็เฉลี่ยเงินคืนให้กับผู้ลงทุน
อ่า โอ้
นี่ก็จะเป็นฟีเจอร์ของกอง
นะ
Trigger Fund แต่อันเนี้ยมันดีกว่าในสำหรับของเราคือว่าเราไม่เก็บค่าธรรมเนียม
โอ้
front end ลูกค้าเลย นะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินค่าเข้า
อืม
นะครับ 1% เราก็จะเก็บลูกค้าลงทุนเท่าไหร่ก็ได้
อืม
NAV เท่านั้น นะครับแต่ตอนที่เลิกกองเนี่ยถ้าเกิดสมมุติมันฮิต
อืม อืม
5% ใน 5 เดือนได้เนี่ย
อืม
เราก็จะขอเก็บ back end fee
อืม
0.5% นะครับของกอง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นที่อย่างที่เรียนว่าเป็นจุดเด่นก็คือว่าเราพยายามที่จะ
โอ้
นำเสนอนะครับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้าง มีค่าธรรมเนียมที่ไม่แพงนะครับให้กับ
อ่า นะครับก็คือสรุปง่ายว่าแปลว่าถึง5%ไปเลยปุ๊บปิดเลิกแยกย้ายนะครับ
ถูกครับ
แล้วไปต่อแล้วเปล่าไม่เอาแล้วคือมันก็คือเราชัดเจนว่าเราโอเคครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าครบ5เดือนใช่ไหมครับแล้ว
ครับ
สมมุติว่าไม่ถึง 10.5565 นะครับ
เออเออ
ผู้ลงทุนก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าจะขายคืนไหม
เอาได้เออ
เช่นตอนนั้นอาจจะ 10.40 อาจจะได้ return ไม่ถึง 5% แบบนี้ก็สามารถขายคืนบลจ.ได้
ได้โอเค
ครับหรือผู้ลงทุนอยากจะลงทุนต่อไปก็ได้รอให้ถึง 10.5565 อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ
ครับ อืมครับได้เลยครับก็อันนี้เป็นมุมมองจากทางบลจ. Innotech นะครับสรุปสั้นๆนะครับว่านะครับตอนนี้มองว่าหุ้นไทยเนี่ย bottom แล้วแล้วก็ไม่แพงนะครับก็สามารถลงทุนได้ในระยะกลางๆสามารถสร้างผลตอบแทนได้ระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทางคุณวูดดี้มากนะครับที่มาแชร์มุมมองเราดูและสำหรับผู้ลงทุนนะครับก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูล
ครับผม
นะครับ
ใช่ครับ
นะครับได้ครับครับต้องวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยววันหลังก็เชิญมาแชร์มุมมองกันใหม่นะครับ
ครับ ครับ ได้ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ